เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกันเป็นเกมของครู น้องอาซิสลองอ่านดูซิ อันนี้มันน่าจะอ่านว่าอะไรโหยาวเลย KF คือ for fun R คือสระอา N คือนอนหนู นอนหนูกะลัน คาคือคอควาย U สระอู CH คือคอควาย A สระ A N นอนหนูอ่านว่าอะไรครับ แพนเค้ก
Der
ฮะ ฟานอะไร
Pfannkuchen.
ใช่
Der Pfannkuchen.
Der Pfannkuchen เก่งมาก เราก็ต้องรู้ส่วนผสมใช่ไหมว่ามันมีอะไรจะได้ซื้อของถูก น้องเซฟลองอ่านซิส่วนผสมอ่านว่าอะไรคะ มีทั้งหมด3พยางค์
Zutaten.
ถูกต้อง
Die Zutaten.
เก่งมาก die Zutaten ส่วนผสม น้องอาซิส นม ใช้คำว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษคือ milk ภาษาเยอรมัน เวลาพูดต้องกระดกตัวลิ้นข้างหลัง
Milch.
Milch die Milch ถูกต้อง น้องเซฟ อันนี้น้ำตาล
Der Suchen เหรอคะซู
ถูกต้อง der Zucker der Zucker น้องอาซิส ขนมแพนเค้กเรียกว่าอะไร
Der Pfannkuchen.
เก่งมากโอ้คำนี้ออกเสียงชัดมาก der Pfannkuchen แพนเค้ก น้องเซฟไข่
Das Ei.
ถูกต้อง das Ei น้องอาซิส เกลือ อันสุดท้ายละ อ่านว่าอะไรครับ คำนี้
เร็วหรือเปล่าครับ
das Salz Salz ภาษาอังกฤษ salt ภาษาเยอรมัน Salz
อ๋อทราบ
เกลือ Salz เย้ถ้าฉันมีสมมุติว่ามีส่วนผสมพวกนี้อยู่ที่บ้านแล้วเซฟเราใช้ verb อะไรคะ
Haben.
Haben ใช่
Haben.
Haben จะเป็น verb ที่เวลาเราอยู่เยอรมันเราจะพูด verb haben เยอะมากในชีวิตประจำวันหนึ่งวันจะต้องได้พูดอย่างน้อย5ครั้ง ถ้าสมมุติเราจะทำแพนเค้กเราไม่มีส่วนผสมขาดไปบางอย่าง เราต้องใช้ verb อะไรคะน้องอาซิส อันนี้คือสระเอาบรบวกสระเอาสองพยางค์ C H คือคอควาย A คือสระ E N นอนหนู อ่านว่าอะไร
Brauchen.
Brauchen ถูกต้อง
Brauchen.
Brauchen
Brauchen.
Brauchen หรือ Brauchen โอเค คราวนี้ น้องเซฟ อยากได้อะอยากได้อันนี้ต่างกับต้องการยังไง ต้องการคือมันจำเป็นต้องใช้ ไม่ใช้ไม่ได้เราต้องการ แต่อยากได้นี่คือแบบเหมือน มันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้แต่เราอยากได้ อย่างเช่นเราอยากกินแพนเค้กจังเลย อ่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะสองพยางค์มีโออุมเล้าอ่ะอันนี้อ่านเป็น สระเอะอ่ะยากเข้าไป
โห
<laughs> มันสระอะไรใช่ไหมอ่ะลองดูลองดูมอ มอสระเอะ เขียนครูเขียนยังยากเลยอ่ะ อ่านว่าอะไรคะ K คือทอทหาร A สระ E อ่ะ
เมื่อ
möchten
Möchten,
อ่ะลองฟังเขาออกนะ
möchten,
möchten
möchten.
möchten อ่ะสระมันจะเสียงคล้ายๆสระเอ möchten อ้าวคราวนี้พอเราต้องการ เราก็ต้องไปซื้อสิ่งที่ขาดในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเช่นเราจะทำ แพนเค้กแต่ว่าแป้งเราหมดเราต้องไปซื้อน้องอซิสคำว่า verb ซื้อใช้อ่านว่าอะไรคะสองพยางค์ เจอสระเอาอีกแล้ว พอสระเอา ดูซิ for F คือ for fun N นอนหนู
Fen
kaufen ถูกต้อง
Kaufen.
อันดับแรกใช้อะไรคะน้องอซิส
ใช้ I ครับ
ไอถูกต้อง อันดับที่สองใช้อะไรน้องเซฟที่ลินลงไปเนี่ย
เหนียวมี
Mehl ถูกต้อง อันดับที่สามเขาโรยอะไรลงไปน้องอซิสนิดนึงให้มันเค็มๆ
South
อ้าวถูกต้อง Verrühren แปลว่า mix ทุกอย่างให้เข้ากันคน อันนี้ศัพท์ยากเกินไปครูยังไม่เน้น อันนี้คืออะไรอ่ะ น้องเซฟ แป้งสาลี จำได้ไหม อาซิสจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้ครับ Mehl
Mehl เก่งมากช่วยเพื่อน อันนี้ Backpulver อันนี้แปลว่า baking powder อันนี้ยากไปครูยังไม่เน้น sieben แปลว่าร่อน เราต้องมาร่อน มาผสม verrühren อันนี้เขาใช้อะไรน้ำมันใช่ไหมน้ำมันครูยังไม่ได้สอน จากนั้นก็ใส่ลงไป โอเคเอาเรามาดูศัพท์กันสิ gold brown อันนี้น่าจะแปลว่าอะไรน้องเซฟ มันเป็นชื่อสองสีอยู่ในอันเดียวกัน แปลว่าอะไรคะ สีอะไรอ่ะ
ทองน้ำตาลเหรอคะ
น้ำตาลไอโกสีทอง
ตาล
brown สี
น้ำตาล
น้ำตาลรวมกันเป็นอะไรอ่ะ
เอาน้ำตาล
น้ำตาลทองใช่ อารมณ์เหมือนเวลาเราไปยืนรอกินวาฟเฟิลหรือเครปอ่ะ แล้วเขาเอาแป้งมาอย่างเงี้ย เราต้องรอให้อีกด้านหนึ่งมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองก่อนอ่ะ ausbacken อ่ะ backen แปลว่าอบหรือทำขนม โอเค ให้ทั้งสองด้านมันขึ้นเป็นสีน้ำตาลทอง คราวนี้เกมแรก Was hast du in der Küche?
Was hast du in der Küche?
อ่ะลองดูซิส่วนผสมที่เรามีในครัวที่ครูส่งให้สองอันเมื่อกี้มีอะไรอ่ะน้องอาซิสตอบก่อนอ่ะน้องอาซิสตอบโดยใช้ประโยค Ich habe อะไรครับ
Ich habe
อ่าฮะ
Zucker.
อ่าฮะ
Zucker.
Zucker อ่ะ Zucker และอะไร und und แปลว่าและ
Und Ei.
Ei อ่ะน้องอาซิสมีสองอย่างนี้ Ich habe Zucker und Ei โอเค น้องเซฟล่ะมีอะไร ไหนตอบสิ
Ich habe Butter
อ่าฮะ Butter
und Mehl und Mehl.
und Milch โอเคอ่ะคราวนี้ทุกคนมีส่วนผสมสองอย่าง ในการจะทำแพนเค้กถ้ามีส่วนผสมสองอย่างไม่พอ เราต้องการส่วนผสมเพิ่มให้มันครบห้าอย่างอ่ะส่วนผสมตัวเองมีแค่สองมันยังขาดอยู่อ่ะครูจะใช้คำตั้งคำถามว่า เธอยังขาดอะไรอยู่
Was brauchst du noch?
Was brauchst du noch? เธอยังขาดอะไรอยู่ Was แปลว่าอะไร What brauchst ต้องการต้องการผันตาม du อ่ะ st noch แปลว่าอีก noch แปลว่าอีกอ่ะน้องอซิสตอบสิ ฉันต้องการอะไรอีกอ่ะ
Ich อะไรนะ
ดูซิเรามี Zucker und Ei ใช่ไหมเราขาดอะไรอ่ะ
Rasche
เราขาดอะไร มันต้อง
Raschke.
Ich brauche อะไรครับ
Rauche Salz.
Salz อะไรอีก
ก็
Mehl.
เราไม่มีอะไร
Mehl แป้ง
น้องเซฟช่วย Milch ใช่ไหม
เอล
Mehl Mehl มีอะไรอีกของน้องอาซิสขาดอะไร Ich brauche อะไรครับ มีเนยเอาไปจี่หรือยังจี่กระทะ
ยังครับ
ยังใช่ไหม
But
Butter ขาดอะไรอีกไหมหมดแล้วเนาะใช่ไหมอาซิสมี Zucker und Ei เนาะโอเคอาซิสมีอันนี้นะ
เหรอครับ
โอเค ฉะนั้นอาซิส ich brauche Salz, Milch, Mehl und Butter โอเค น้องเซฟ น้องเซฟich brauche อะไรของน้องเซฟ
Ich
ของน้องเซฟครูจำได้มี Butter und Milch ใช่ไหม
มีเนยแล้วก็นมค่ะ
เนยกับนมของน้องเซฟต้องการอะไร
อืม ไออีกบา
Ich brauche
Ich brauche ein
Ei มีอะไรอีก
Kuchen Suchen
Zucker Zucker น้ำตาล ต้องการอะไรอีก
Salz
Salz ต้องการอะไรอีกคะ
Mehl แป้งค่ะ
Mehl แป้ง ต้องการอะไรอีก ครบแล้วเนาะ ครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะครบแล้ว ครบแล้ว โอเค ของน้องเซฟก็ Ich brauche Ei, Zucker, Salz und Mehl.